มีเคสอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพกัน
ครับมี อ้างเป็นรองผู้การแล้วไปรีดเงินกับสถานประกอบการที่ถูกจับครับเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้เราก็ทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การเป็นข้าราชการตำรวจเลยนะครับก็เป็น จะเรียกว่าแก๊งต้มตุ๋นเลยนะครับที่กระทำความผิดมาหลายรอบหลายครั้งนะครับซึ่งตอนนี้เราได้ ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วครับ
เบื้องต้นอยากฝากเตือนประชาชนที่เคยโดนจับยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับก็อย่าไปหลงเชื่อว่าจะ มีการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับเราก็ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับก็ฝากเตือนประชาชนผู้ประกอบการนะครับ ในส่วนของ ตำรวจเมืองพัทยานะครับก็จะไม่มีการดำเนินการช่วยเหลือ ในการกระทำความผิด ต่างๆนะครับก็อยากให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อกับคนร้ายอย่าไปหลงเชื่อกับ แก๊งต้มตุ๋น ครับ
เบื้องต้นข้อหาอะไรครับที่ที่ออกหมายจับ
ครับก็ เป็นข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ครับ
พฤติกรรมเขาเขาเคยก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งเลย
มีการก่อเหตุหลายครั้งครับจากการตรวจสอบประวัตินะครับ
ในพื้น ในพื้นที่เมืองพัทยาครับ
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไป
เป็นขบวนการเลยไหมครับ
ครับเคยเคยเคยต้องโทษมาแล้วนะครับแล้วก็มีแบ็คลิสต์สำหรับพวกค้าขายออนไลน์ด้วย นะครับครับผม
สำหรับบัญชีที่เงินโอนเข้าเนี่ยเป็นบัญชีเขาเลยใช่ไหมครับหรือว่ามีการ
เป็นบัญชีเขาเลยครับเป็นบัญชีเขาเลย
ครับ
ไม่เป็นกระบวนการครับ
เรื่องนี้คือออกหมายจับคนเดียว
ครับผมครับ